หนึ่งเป็นเรื่องเตือนภัยร้านนวดนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งมิจฉาชีพดีๆนี่เองท่านผู้ชมคะทำทีตระเวนไปสมัครงานบอกว่าเป็นหมอนวดแผนไทยแต่ว่าคนเราจะสมัครงานนะพี่ไก่ถ้าเป็นหมอนวดมันก็ต้อง test เขาเรียกว่า
อา
test มือ
อา
คือ test น้ำหนักมือดูซิพูดง่ายๆก็คือลองนวดนั่นแหละทีนี้ร้านนี้ค่ะร้าน review massage อยู่ริมถนนเพชรบุรีเจ้าของร้านก็เป็นคน ให้ คนที่มาสมัครงานเนี่ย test กับตัวเองสิ่งที่เกิดขึ้นนะท่านผู้ชมระหว่าง test ปลดสร้อยคอทองคำของเจ้าของร้านแล้วออกไปดูจังหวะนี้นะคะตรงนี้ยังมีอยู่นะเป็นพระเลี่ยมทองกับสร้อยคอแล้วดูจังหวะหนึ่งนะคะทำเป็นนวดต้นคอแล้วนี่นะคะ ทำเป็นจับผมเข้าไปมา นวดอยู่แล้วฟึบเอ๊ะเห็นไหมคะเมื่อกี้สายสร้อยพี่ไก่ดูนะ
โอ้โฮ
เห็นไหมแวบ
หือ
หายไปแล้ว
เออ
นี่ไงเห็นไหมแป๊บเดียว คือปลดออกมาจากคอของเจ้าของร้านชื่อคุณปลา เสร็จปุ๊บใส่กระเป๋ากางเกงตัวเองนี่ไม่มีแล้วค่ะ สร้อยหายไปแล้วนี่ค่ะแล้วเธอยังใจเย็นนะยังจะกลับมาทำเป็นนวดต่อไหว้หนูฝากด้วยนะคะสมัครงานฝากเนื้อฝากตัวด้วย
อืม
ยังคุยต่อยังใจเย็นนะคะแล้วก็นี่ช่วยเก็บเก้าอี้เข้าที่อีกต่างหาก อันนี้คือได้สร้อยไปแล้วนะคุณปลาก็ไม่รู้ตัวเลยนะ สร้อยเนี่ยเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนัก2 บาทพระเลี่ยมทองอีก1 องค์อยู่ในกระเป๋ากางเกงของคนนี้แล้วค่ะ
อ๋อ
ช่วยเก็บกระโปรงเก็บกระเป๋ายกมือไหว้ขอบคุณนะคะ
อ๋อความรู้สึกมันบอกยากนะตูนนะเพราะกำลังโดนนวดอยู่ใช่ไหมมันก็โดนจับ
ใช่แล้วถ้าหมอนวดมือหนักๆอ่ะท่านผู้ชมที่ชอบนวดจะทราบเลยอ่ะ
อืม
โฟกัสเราความรู้สึกเรามันจะไปอยู่ที่มือที่น้ำหนักการนวด
อา
สร้อยคอแม้จะหนัก2 บาทพระเลี่ยมทองอีก1 องค์แต่คุณปลาเจ้าของร้านไม่รู้ตัวเลยว่าโดนปลดแต่วงจรปิดมันเห็นชัดเลยนะคะคุณชยศมุกดาหารค่ะผู้สื่อข่าวเรื่องเด่นเย็นนี้ก็ไปคุยกับคุณปลาคุณรัชดาพรดิบสวนผู้เสียหายที่อยู่ในวงจรปิดเนี่ยค่ะ คุณปลาเล่าให้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์เกิด30 มกราคมนี้เองสร้อยที่ถูกปลดไปเนี่ยคิดเป็นมูลค่าทั้งหมดประมาณ 65,000 บาท เธอบอกว่าผู้หญิงคนนี้บอกว่าตัวเองชื่อเกตอายุ 26 ทำทีมาสมัครงานก็เทสมืออย่างที่บอกไปดูว่าคุณปลาเนี่ยทดลองทำให้ดู ว่ามิจฉาชีพคนนี้มาหลอกเธอยังไงทดลองกับคอของคุณโบ๊ทชยศนี่แหละ
อืม
คุณปลาเล่าอย่างนี้บอกว่า เขาทำเป็นนวดคอก่อนนวดคอบ่าไหล่อ่ะ
ครับ
เอาอย่างนี้แล้วอีกมือนึงก็จับสายสร้อยทองกับสายแมสทำเป็นเลื่อนไปไว้ข้างหลังแล้วเอาองค์พระอะค่ะนี่เห็นไหมไว้อย่างนี้เพราะอะไรเพราะตะขอมันอยู่ข้างหลังพี่ไก่
ให้เรารู้สึกว่าเราสบายตรงที่นวดอะค่ะ สร้อยพระอยู่ตรงนี้ เขาก็นวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็ เปลี่ยนมาก พอรู้ว่า
อืม
พระมาอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็จะเปลี่ยนมือมานวดตรงไหล่
แล้วจังหวะนั้นเธอก็เปลี่ยนมาเป็นใช้มือซ้ายนวดคุณปลาก็ยังทักเอ๊ะทำไมช่วงนี้ใช้มือซ้ายเยอะจัง
นวดไหล่แล้วอีกมือนึงเขาก็ น่าจะปลดตะขออย่างเงี้ย
ถนัดซ้ายเหรอ
ปลดอยู่อะค่ะ ค่ะ
มือขวามีปัญหาเหรอ
พอปลดเสร็จแล้วได้แล้วทีนี้เขาก็
แต่ว่า มิจฉาชีพคนนี้ก็บอกอ๋อเปล่าค่ะไม่มีอะไร
ใช่ค่ะเขาก็เริ่ม
อืม
หารู้ไหมว่าจังหวะนั้นที่มือขวาหายไป
ใช่เขาก็เริ่มแบบจากตอนนั้นเราก็บอกว่าเปลี่ยนเป็นนวดแขนมั่งก็ได้อะไรเงี้ย
มือขวาปลดตะขออยู่ค่ะท่านผู้ชม
เพิ่งนวดแขนเขาก็นวดทำตามเหมือนเรานวด
แล้วก็ยังทำเป็นชมด้วยนะ ผมพี่สวยจังเลย
พอเขาเห็นสร้อยมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเขาก็หยิบผมเรามาปิด
แล้วก็ดึงผมของคุณปลาคุณชรสไม่มีผมยาวอะเนาะ
ก็กลัวว่าเราจะโดน
<laughs> ก็เลยสาธิตตรงนี้ไม่ได้
ปลดตะขอสร้อยเราจะร่วง
แต่คุณปลาเล่าว่ามิจฉาชีพคนนั้นทำเป็นดึงผมของคุณปลามาปิด
เสร็จ แล้วก็พยายามจบตรงแขนให้เร็วที่สุดแล้วก็จะมาเล่นอยู่ตรงเนี้ย
ผมพี่สวยจังเลยค่ะ
เพื่อจะเอาสร้อยให้ได้
ดึงผมมาปิดด้วย ไม่ให้คนอื่นเห็นว่าสร้อยคอทองคำ2 บาทและพระ
ช่วงเวลาค่ะแล้ว
หายไปแล้ว อย่างที่บอกคุณปลาไม่รู้เลยนะคะ
เรื่อยแต่มือข้างขวาเขาก็จะนวดอยู่ตลอด
เนี่ยก็ยังคุยกันต่อทักทายกันสวัสดีสมัครงานงั้นเดี๋ยวเอาเอกสารมาให้อีกทีนะ
คือให้เรารู้สึกว่าเราสบายตรงที่นวดอะค่ะสร้อยพระมาอยู่ตรงนี้
จนเขาเดินออกจากร้านไปคุณปลานี่มารู้ตัว
เขาก็นวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีก็
ว่าถูกปลดสร้อยไป
เปลี่ยนบ้าง
นู่นนะคะปิดร้านเพราะว่าลูกน้องมาทัก
พอรู้ว่า พระมาอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็จะเปลี่ยนมือมานวดตรงไหล่หมอที่นั่งอยู่ข้างล่างรู้สึกว่าจะมี2 คนแต่ว่า เขานั่งเล่นโทรศัพท์เขาไม่ได้มอง คือเราจริงๆเรารู้สึกว่าเขานวดดีเขานวดสบาย เรายังแบบรู้สึกเคลิ้มสบาย <laughs> เขาฝีมือการนวดโอเคอะค่ะซึ่งเราไม่รู้เลยว่า ตอนนั้นเขาขยับสร้อยหรือว่าขยับสายเม็ดแล้ว ค่ะทั้งเจ็บใจทั้งเสียใจ <laughs> ทั้งที่เราสงสารเขาด้วยอ่ะ เขาบอกว่าหนูไปมาหลายร้านแล้วนะคะพี่แต่ว่าเขาไม่รับหนูเลยเพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้เขารับหมอเยอะไม่ได้ไปแย่งงานกัน เขาก็บอกว่ารับหนูหน่อยนะอะไรอย่างนี้
เนี่ยคุณปลาบอกว่ารู้สึกเจ็บใจตอนแรกตกลงกันว่าจะรับแล้วด้วยนะคะก่อนจะรู้ว่าสร้อยหายเนี่ยสงสารเขาเขาบอกว่าเขาหามาทำหลายที่ละไม่มีใครรับเขาเลยสงสารใจอ่อนยังจะรับเขาอยู่เลยที่แท้มาปลดสร้อยไปนี่เองหลังจากเกิดเหตุคุณปลาก็เลยไปโพสต์ในกลุ่มผู้ประกอบการย่านราชเทวีค่ะก็เลยกลายเป็นว่ามีคนมาบอกว่าเอ้าโดนเหมือนกันแล้ววันเดียวกันด้วยนะคะถ้าไล่ตามไทม์ไลน์จะเห็นเลยว่าตั้งแต่ 4 โมงเย็นกับอีก18 นาทีของวันเกิดเหตุก็คือวันที่30 มกราคม วันนั้นเขาไปร้านแรกก่อนร้านคุณปลาเนี่ยร้านที่3ร้านแรกเป็นร้านนวดย่านราชปรารภ2คืออยู่แถวเดียวกันหมดเลย 4 โมงเย็นเศษๆนั่นนะคะก็ทำแบบนี้เลยไปลอง test มือเจ้าของร้านแล้วสร้อยหลุดจริงๆพี่ไก่
อืม
แต่เธออ้างอย่างนี้อุ๊ยอุบัติเหตุเพราะว่าเจ้าของร้านเห็นค่ะ
เอาเหรอ
เห็นว่าสร้อยมันร่วงลงมาเธอก็เลยบอกว่าเอ้ยสงสัยแขนเสื้อหนูมันไปเกี่ยวโดนสร้อยอะค่ะ
โอ้ตะเวนทำ อืม
เจ้าของร้านไม่ได้ติดใจจบไปร้านแรกหลังจากนั้นทุ่มหนึ่งไปร้านนวดอีกร้านย่านเพชรบุรี15ห่างจากร้านแรกประมาณ2 กิโลนะคะแต่ร้านนี้ไม่ได้ลองนวดเพราะว่าเจ้าของร้านไม่อยู่ก็เลยมาร้านคุณปลาเป็นร้านที่3นี่แหละแล้วก่อเหตุสำเร็จ ไม่เท่านั้นนะคะข้อมูลแจ้งมาว่านอกจากวันที่30 มกราคมผู้หญิงคนนี้ตระเวนก่อเหตุมาแล้วหลายพื้นที่แถวๆนี้เลยนะคะเพชรบุรีตัดใหม่ทองหล่อสุขุมวิท ก่อเหตุมาเป็นปีแล้วแต่จับไม่ได้ ทีมข่าวโดยคุณชยศก็เลยตัดสินใจไปลองถามดูซิเขาบอกว่าก่อเหตุแถวนี้ประจำไปลองถามหลายร้านอย่างย่านสุขุมวิทเนี่ยไปเจอร้านหนึ่งอยู่ในซอยสุขุมวิท22เจอจริงๆพี่ไก่พนักงานเล่าเลยค่ะอ๋อคนนี้เหรอ เคยมาแล้ว เคยมาทำทีจะมาลอง test มืออย่างเงี้ยค่ะมกราคมที่ผ่านมานี่เองแต่จังหวะนั้นจังหวะรอ test มือ อยู่ดีๆก็บอกขอออกไปซื้อน้ำก่อนที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ไปเลยไม่กลับมาเลยค่ะ พอมารู้ข่าวว่าอ๋อเขาไปปลดสร้อยเหรอพนักงานก็เลยคิดว่าเป็นไปได้ไหมตอนนั้นเขาอาจจะนั่งมองแล้วล่ะว่าที่ร้านไม่มีใครใส่สร้อย นั่งอยู่10 นาทีก็เลยออกอุบายว่าขอไปร้านสะดวกซื้อ
เขามานั่งแล้วเขาบอกว่าเขามาสมัครงานรับคนไหม บอกว่ารับก็นั่งมองหน้าแล้วเขาก็จ้องแล้วเขาก็มองทุกคนเลย สักพักหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวนั่งรอแป๊บหนึ่งนะพี่คุยธุระอยู่บอกเงี้ย แป๊บหนึ่งนะแบบพูดเหมือนเสียงดังอ่ะ เขาก็เลยพูดขึ้นว่า พี่เดี๋ยวหนูไปหาน้าก่อนนะน้าซื้อของรออยู่ที่เซเว่นเดี๋ยวหนูกลับมาแล้วเขาก็หายไปเลย <laughs> ร้านนี้มีแต่แรงๆแบบถ้าเขาทำอะไรขึ้นคือโดนล็อกประตูแน่นอนเพราะว่าวันนั้นอยู่กัน 5-6 คนไม่มีใครใส่ร้านนี้จะห้ามใส่เครื่องประดับ
นี่ร้านนี้ไม่ใส่ก็เลยไม่โดนทีนี้ดูวงจรปิดเต็มๆอีกทีนึงนะที่คุณปลาโดนนะท่านผู้ชมคะ ไปแล้ว นี่ดูอีกทีย้อนดูอีกทีนะคะทำเป็นนวดคอบ่าไหล่นะ นี่นะคะดึงองค์พระมาไว้ข้างหลังแล้วนะคะแล้วก็ค่อยๆปลดตะขอ นี่จังหวะนี้นี่แหละค่ะ เอาตัวบังกล้องไว้ด้วยแล้วแป๊บ แป๊บเดียวเท่านั้น นี่ค่ะ แล้วก็เอาสร้อยใส่กระเป๋ากางเกง นี่แหละ ล่าสุดคุณปลาไปแจ้งความที่สน.พญาไทไว้นะคะข้อหาลักทรัพย์ผู้กำกับสน.พญาไทพันตำรวจเอกบวรภพสุนทรเลขาบอกว่าตำรวจขอศาลออกหมายจับแล้วด้วยนะคะในข้อหาลักทรัพย์ตรวจสอบดูจริงอย่างที่ผู้ประกอบการเขาคุยกันก็คือก่อเหตุมาแล้วหลายท้องที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการแกะรอยอยู่นะคะ